โอเคครับผมทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยละกันนะครับผม วันนี้เราก็จะมาดูความพัฒนาของ เมืองของเรานะครับ จริงๆก็ไม่เมืองหรอก โอเคครับทุกคน จะมาดูความคืบหน้ากันเนาะว่าผมสร้างไปถึงไหนแล้ว ไม่ได้อัดคลิปสร้างให้ดูเลยเนาะ อันนี้ผมก็สร้างทางแยกมาเพิ่มแล้วนะ ตอนแรกแถวเนี้ยเป็นป่าหมดเลย แต่ผมโละออกแล้วแล้วก็ทำถนนตรงกลาง นี่ เดี๋ยวเราจะไปทางสะพานก่อนเลยดีกว่า ไปทางนี้ นี่นะครับ ความพัฒนาของหมู่บ้านผม จะเรียกว่าหมู่บ้านก็น่าจะใช่แหละครับ โอเค นี่ เป็นซอกเป็นซอย นี่ จริงๆ อันนี้ก็น่าจะเก่าแล้วล่ะ นี่ ตอนแรกมีแค่ทางฝั่งนู้น นี่ อันนี้เพิ่มมาใหม่ บ้านหลังนี้เพื่อนผมก็เป็นคนสร้างนะครับ ก็ สวยนะ ถือว่าสวยนะอย่างนี้เนี่ย อันนี้ก็ผมก็ไม่ต้องมาสนใจบ้านกากๆ นี่ อันนี้เพื่อนผมสร้างเหมือนกัน ค่อนข้างดูดีเลย ไอ้ด้านหลังนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซูเปอร์มาร์เก็ตเพิ่มมาใหม่ ว้าว สวยจังเลย แต่ข้างในก็ตกแต่งนิดเดียว ไม่เข้าไปดูแล้วกัน โอเค ก็ประมาณนี้ ทางฝั่งนี้ก็ส่วนใหญ่ก็จะเห็นกันไปแล้วเนาะ มาฝั่งนี้บ้าง ฝั่งนี้ผมเพิ่ง พัฒนาฝีมือมาใหม่ นี่บ้านสไตล์ใหม่ที่ผมสร้างขึ้น เป็นโมเดิร์นสไตล์ใหม่ ก็ไม่ได้ใหม่ แต่มันใหม่สำหรับผมไง จะเป็นสไตล์ประมาณนี้ มีสระน้ำ ดูทุกคนมีเพิ่มมาเต็มเลย ตรงนี้น่าจะเคยรีวิวให้ดูไปแล้วนะ ส่วนทางเลี้ยวซ้ายนี่ก็ผมก็สร้างเพิ่มขึ้นมาเนาะ จะว่าถนนมันเล็กก็เล็กจริงๆ นี่คฤหาสน์ หลังใหญ่มาก แต่ข้างในตกแต่งเรียบร้อยแล้ว แต่ผมก็ขี้เกียจเข้าไปดูเนาะ ก็ให้ดูภายนอกประมาณเนี้ย ภายนอกก็จะประมาณนี้ โอเค เฮ้ย ทำไมแหลกจัง นี่ประมาณนี้ครับทุกคน ภายนอกผมว่าหลังนี้ก็โอเคนะ แต่ผมว่ามันเนียบไป ผมชอบอะไรอย่างนี้มากกว่าเนี่ย อันนี้ก็สร้างแป๊บเดียว ออกแบบง่ายดี สไตล์นี้ ก็จะมีเพิ่มมานิดๆหน่อยๆครับ ตรงนี้ก็กะจะสร้างเพิ่มอยู่ กะจะมีเมืองต่อไปละ ก็จะค่อยๆขยายไปนะทุกคน ก็จะประมาณนี้ จะว่ามันเป็นเมืองก็เหมือนเมืองอยู่นะ แต่ไม่มีตึกเลย มีแต่บ้าน <laughs> บ้านก็โหมีไม่กี่หลังเอง แต่ถือว่าใหญ่ผมก็ว่ามันใหญ่นะ ใหญ่อยู่นะทุกคน ใช่มันใหญ่ ใหญ่โตมโหฬาร แล้วถ้าสร้างทวีปฝั่งนี้อีก โอ้โห ใหญ่เลยอะ โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะรีวิวอะไรแล้ว แต่ความจริงแล้วก็คือผมจะมาอัดคลิปนี้ไว้ ดูตัวเองไง เพราะว่าผมจะย้ายเวอร์ชั่น แล้วก็จะย้ายเซิร์ฟด้วยไม่รู้ว่า คือผมกันไฟล์เสียไง ถ้าไฟล์มันไม่เสียก็ได้ map มาใช้เหมือนเดิม แต่ถ้าไฟล์เสีย map นี้ก็จะหายไปเลย เสียดายนะเนี่ย แต่ไม่น่าจะเสียแล้วครับ แต่ก็ save ไว้ก่อน ก็จะได้มีคลิปลงมั่ง ไหนๆก็ไม่ได้ลงคลิปมาเป็นปีแล้ว อันนี้ก็จะเป็นรถไฟใต้ดินนะครับทุกคน อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต เดี๋ยวรอสร้างต่อก่อน ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็ รู้งี้สร้างให้ดูดีกว่า ทำคลิปด้วยจะได้มีคลิปลง แต่พอดีขี้เกียจ <laughs> คนขี้เกียจ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับทุกคน มันดูเรียบๆไป โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ไปแล้วครับทุกคน บ๊ายบาย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ไม่รู้จะทำอะไรต่อด้วย แต่น่าจะอัดคลิปสร้างบ้านแถวนี้ต่อเนาะ ผมมาอัดคลิปสร้างบ้านเหมือนเดิมดีกว่า ปกติจะสร้างแล้วก็ สร้างอย่างเดียวแล้วค่อยให้ทุกคนมาดู สร้างให้ดูไปเลยดีกว่า ไม่น่าจะนาน โอเคทุกคนไปแล้ว สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกัน